ต่ายน้อยหรรษาตอนที่ 2.5
เฮ้ตอนไหนก็เต้นเหมือนเดิมแหละ
จะเต้นอะไรกันนักหนาเนี่ยกูรำคาญเว้ย
ประตูทำไมไม่เปลี่ยนบ้างล่ะเนี่ยฮะ
ได้เวลาเปลี่ยนประตูแล้ว
ว้าวประตูเปลี่ยนแล้วฮู้ฮู้หายประตูสีชมพูน่าเข้าจังเลยอาจารย์
สนใจมาตายด้วยกันไหม
โอ้ยรู้สึกเหมือนขาดอากาศหายใจหลบในโถขี้ดีกว่า อาชืบ
ได้เวลาเปลี่ยนประตูอีกแล้วเอาสีเขียวไป
ประตูเปลี่ยนทันที โอเคประตูเปลี่ยน ว้าวสีเขียวของชอบเลยเฮ้ สีเขียวน่าจะอภิรมย์อาจจะ
มึงอยากเป็นปิกาชูไหม
โอ้รู้สึกเหมือนโดนไฟช็อตเข้าไปหลบในโถขี้ดีกว่า อาชืบเฮ้ยเปลี่ยนไปสักทีเถอะ
โอ้นายไม่ชอบมันนี่เหรอเปลี่ยนเป็นสีฟ้าไปเลย
น่ากลัวจังเลยอะแต่ละประตูเนี่ย โอ้ว้าวประตูสีฟ้า อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะจ๊ะ
อยากตัดไส้กรอกไหมล่ะหนู
เฮ้ยรู้สึกเหมือนว่าจูจะขาดเฮ้ยลงโถขี้ดีกว่าเฮ้ย เปลี่ยนไปสักทีเถอะน่ากลัว
โอ้นายไม่ชอบสีฟ้ากันเหรองั้นเอาประตูเหล็กไป
โอ้โหอันนี้
3 in 1 มี3อันให้เลือกอยากเลือกอะไรเลือกเลย
เฮ้ยไม่เลือกหลบในขี้
อะไรนะ โอ้ มีให้เลือก3อันเลยเหรอ
อยากเลือกอันไหนล่ะ
3 in 1 จะเลือกอะไรดีนะ
เลือกเลยเลือกเลย
เอาแม่งทั้ง3อันเลยเนี่ย
โอ้โหนายเอา3อันเลยเหรองั้นไปคุยกับเจ้าหน้าที่นะ
สวัสดี ไปเอาเงินไปโอ้ว้าวได้เงินเฉย
เอ๊ะงงเลยได้เงินยังไงเนี่ย โอ้โหไม่กลัวตายเลยเหรอ
ไปลงไปคุยกับขี้ไป
ว้าวเราไปคุยกับขี้
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่3
เฮ้วันนี้มาอาบน้ำดีกว่าไม่ได้อาบน้ำมาเป็นอาทิตย์แล้วดูเหมือนว่ารู้สึกว่าคันไข่ด้วยนะเนี่ยเฮ้พวกคุณมาแล้ว
มึงจะเต้นทุกตอนเลยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเวลาอาบน้ำแล้วหนู
มาเลยครับฉีกเข้ามาเลย
เฮ้อน้ำแตก
โอ้โหหมุนติ้วเลยเฮ้จ้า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 โหไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างตัวเลยหมุนติ้วติ้วเลยอ่ะ
โอ้โห โอเคได้เวลาขัดตัวแล้ว
โอ้มีระบบล้างตัวโอ้โหล้างจักรเล็ล้างไข่โอ้
มานี่นี่นะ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 นี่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 
โอ้ โอ้ยฟินโอ้จ้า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 โหสะอาด
นี่ฉีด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  ฉีดดีๆไม่ได้ต้องฉีดเอวลอย
โอ้โหสะอาดมากหมุนติ้วติ้วเลยโอ้ยเฮ้ย สุดท้ายก็กระโดดตากแห้งสินะ
โอเคสะอาดแล้วแล้วไอ้แดงล่ะ ว่าไงล่ะเฮ้ยมันมาแบบนี้แล้ว มากูพร้อมอาบน้ำแล้วโอเคเอาไป เฮ้ยชื่อนี่ขัดตัวขัดตัวขัดตัวมันอาบน้ำดีจังเลยวะปล่อยแม่งเฮ้ยจะ ลงโถขี้
<laughs>
อะไรมึงทำอะไรกู
ชิบหายแล้วกูปิด
มานี่เลย ฆ่ามึงตาถลุนเขาจะไปเบ้าหน้ามึงละ
อย่าด้วย
เยอรมันซูพริก โดนกระทืบไปนี่มีเซ็นเซอร์เป็นเป็ดน้อย
ตกเต็มเลย
เอ้ยโอเคมึงต้องให้กูอาบน้ำดีๆห้องน้ำมันคืออะไรมึงเสือไอ้สองตัว
ไอ้ห้องน้ำมันเกี่ยวอะไรคะ ว้ายไปดีกว่าไม่เสือแล้วครับ
ไปดีกว่าไม่เสือแล้วครับ โอ้ยอาบน้ำอย่างสบายใจเย็นไข่เย็นตูดอ้อสุดยอดสุดยอด เฮ้ย
ผมก็โตตาแข้งอยู่ตรงนี้ครับมีเซ็นเซอร์ด้วย
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถึง 1,000 ไลค์กันด้วยนะครับ